สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อสบายดี FC ทุกท่านเนาะที่เขามารับชมเปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็นบ้านเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ลม มีแต่ลมแต่ว่าบ่มีฝนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขตอื่นน่ะฝนตกอยู่ทางนาพองทาน่ะฝนตกพี่น้อง แต่ว่าทางเรานี่ฝนบ่ตกมีแต่ลมผ่าน ลมแรงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศครึ้มๆ บ่าวดาวกับช่างเดินไฟก็อยู่ในเรือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยยังเดินไฟบ่ทันแล้ว มันเดินให้ทั่วห้องเลย งบในการเดินไฟก็เบิดหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย 1,000 2,000 3,000นำบ่จักค่าช่างจักค่าช่างค่ามือเพิ่นสิเอาเท่าใดเนาะ ลูกชาย แม่สอน แม่สอน เบิ่งลูกข้อยพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้อุ้ยอามักอิหยังอันนี้นะ โอ้ยท่าเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยเขาว่าคือพ่อดำคือพ่อโอ้ยเว้าถูกแล้ว บ่ได้ดำปานใดดอกว่าหาว่าเป็นหยังลูกคือแดงๆ ท่านอนคือบ่จับนอนตะแคงแหน่พี่น้องว่านอนตะแคงเอาหยังเต็งไว้บัดไห้ บ่ยอมนอนแค่เอานอนท่านี่บัดนอน หัวจะแบนแล้วลูกเอ้ยอุ้ยหน้าเครียดเบิ่งดูคิ้วนะ คิ้วสิจ่อกันเลยปิ๊ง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 เอ้า เป๊ะปากกูได้ เอ้าช่างเด้ช่างคนน้อยเด้เบิ่งขาเพิ่นดูพี่น้อง ขาน้อยๆโอ้ยนอนขาไขว้กันอีกแป๊บเถอะๆธรรมดาได้นี่ได้ โอ้บิดคิงบิดคิง พี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวมื้อนี้ให้ช่างไฟกินมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย จักสิหาหยังให้ช่างกิน ช่างเดินไฟ ช่าง ตกแต่งเมื่อแล้วหลักมื้อนี้แต่เมื่อวาน
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย
ตำแตง โอ้อ่อนแห้ง
พ้อกันตอน บ่าย
นี่ตำมะแตงสวัสดีพี่น้อง ปรุงซะก่อน เด็ด
ต้มมะกะโพดพี่น้องเอ้ย สามหมากเท่าใดนี่นะ สามหมากซาวบ่
ช่วงแต่ขนาดบอก
สามหมากซาว
ตำเบิดนี่เนาะ
ตำหมักแตงพี่น้อง สู่สร้างเดินไฟกิน
สร้างเพื่อนสร้างนั่นแล้วสร้างที่มาโต
สร้างเดินไฟมาต่อ จากเดินไฟแล้วก็ยังสร้างตีเพดานมาต่ออีกแล้วนี่
ขึ้นบ้านมาปังน่ะ ขึ้นเลย
มาทำไปทำถูมาตีเฮือนเพื่อหลับนะ
บ้านใดน่ะ
ปักสองบ่
ปังเขาบ่ บ้านนั้นมันตีกับบันทึงนะเป็นโดน
จังโดน
ก็ได้ที่บุคคอไว้จ้ะ ไอ้จังหน่อยเนาะ
บ่พอดอก เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ตำหมักแตง
ไอ้ช่องหน่วยบ่ โคกกลางเขาเนาะ
กินข้าวเที่ยงพี่น้องจนเที่ยงจนบ่ายอะนะตำข้าวปุ้นนำ
ตำข้าวปุ้นตำมักแตง
ปิ้งหมู
แจ่วมันหน่อยเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ สั่งกินน้ำหลังเพิ่นยัง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง นี่
สร้างพ่อใหญ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำข้าวปุ้นนำกัน
โพก็ เมื่อแล้วก็ได้สร้างใหม่มาพี่น้อง สร้างไฟเนี่ยสิมาประมาณมื้อหนึ่งนะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ตำแตง แซ่บไปได้
บ่ได้กินโดนเนาะ
มาให้มากิน
ใหญ่เคยงามเคยมักแตง
ขึ้นน้ำรังเลย
หึ
ขึ้นนั้นเขาขายไปเลย ขึ้นเมืองน่ะ
ออกไปมา
มาควายบน ใหญ่แท้
แล้ว
เขาเพื่อนกันนะ นะเจเขาเก็บดินเก็บแดก เขาเพื่อนบ่
มันหอมเดียว
ห้องเดียว เห็นยังไง
ให้เขากินเบียร์
เบียร์ตัวนี้ เขาว่าคือกับรถป่ากับกับ มากินคือกันเหรอ กินอย่างมานอน
มันเหลือบ่
มันเหลือสองลัง ก็จะไปส่ง เพราะว่าเขามากิน
กินไปส่งเงินบ่
ไปส่งเงินไหลก็รู้ตรงนั้นก็เอามากิน
ไม่ขุดมาแล้ว
เนี่ยไม่มีละ ก็หอน
ไม่ยอมมันแล้ว
ก็ตุ้ยก็ไปมา
ไป
ก็ตุ้ย
ขี่รถไป
โอ้ยรถคันเดียวเหรอก็จักเลย เอาไปเต็มจ้ะ
อืม
มันได้มันใหญ่เนาะ
ชาวคนก็ได้
ไปนอนอยู่คุณเนาะ
กินแล้วมัน หาคำเนี่ย กินมาแล้วแหละ พอจะเป็นแล้วมาแล้ว มันใช้ตู้ไว้แล้วมันเหี่ยวด้วยเนาะ ไปตาม
ผู้ไปก็ไปลูก
ไปต้องแตะไปไปเนี่ย แล้วก็ผิดไปแล้ว
อืม
ไปเซ็นเลยเนาะ
ไปถึงว่าแล้วไป ไปแบบว่า
อยู่ไปกระโมงก่อน
3 โมงหอด
ไปแต่เช้านี้
วัน ออก11 โมง
พ่อผุนไป3 โมง โอ้เอาไกลดีเนาะบอกกี้
ไหนไปทางอาหาร
อันที่แล้วก็ไกลเติบบ่ อันพูดนะ
มันผาย
สองเงินพาย
หืม
มันผาย
ปักสองเงินพายเห็นไหม
อืม
ปากปักใหญ่ ปากปักใหญ่ใช่ไหมนะ
อืม บอกไกล อุ้ยเอาชายแดนเวียดด้วย
จักบาทเนี่ย
ครับผมมานำแล้วเนาะ
งานได้เห็นเขาสองคน มีสองคนกับน้อง พ่อแม่ เขาขายเครื่องเพื่อนเขา
ว่าไปอยู่ไหน
มันมาถึงงานแล้วบางทีขายเครื่องขายของเพื่อนเขา
นี่แหละ
กี่ไปเฮ็ดเนี่ย
กินไก่กินเงี้ยขายอ่ะ
อืม
อืมมีทางน้ำบ่
ยังไง ไม่ใช่ครับเหมือนมันได้แต่แบบน้ำ
มีข้ามอยู่
ไปอะ
นี่มันจะไปทำไม่กด
เนาะ
ทำนี่ไม่ได้ มาเด้อ
มามา
ค่าอุปกรณ์เท่าไรล่ะ
2,000เนาะ พันป้า
อ้าว
ไม่ใช่ซุปเบอร์ เพิ่มได้สิเพิ่มได้ ตาม ใจ
10 บาทเนาะ
ไม่ได้ได้งามก็มี
80 บาทเบิดเด้
10 บาทบ่ถึง
งามเท่าไหร่
ก็ไปซื้อแล้วเนาะ
เนี่ยเราจะซื้อใหม่อีก เมื่อเราขี่จัง เราเห็นเมียเราขี่รถนะ
ดู
เราขี่รถบนเป็นนะ
คือยัง
ใช้ผ้าไปขายใช้ช่องขาง โอ้ว่ะ
ก็คือเจ้าก็เป็นที่
ใช้กระตาทั้งหลัง
ไปใส่อันรถไฟฟ้า
แล้วก็ชอบแน่บ่
เดือขาย
ข้าวใส่กระสุน
ดูดีเนาะอยู่ท้องเถากะ
อ่ะเขาไปซักปุ๋ยเขาซักปุ๋ยใช้จากเขาไปสวน
ก็ได้เลย
อยู่กันนะ
อืม
เว้ยเราดูแลไว้ดอกสวนกระโปดแล้วซ้ำ ที่ว่าอย่างไรคมละใหญ่เนี่ย
อันนั้นก็
จักกระโพดจะบ่ให้เราเทียงหน้า
น้ำได้บ่
น้ำน้อง
น้องซัก โพสมาหลังงามเนาะ
อยู่
คุณบ้านอื่นได้ลงมา ลงฮะไม่คอย ให้เขา
สวัสดีเนาะ
ทำเป็นจริงเนาะ รถบางหนึ่งเลย
นี่ ยังใส่หน้าอีกไหม
ตะกี้ปลูกแต่ยามหน้าเด็กจังได้กินแรง
อืม
จู
ทำแบบอะไรกิน
จูดอันนี้ สลาม
อืม
ปลูกปลาไม่หลดแล้ว
ให้ว่าใส่ถุงเพื่อคนยังพอจะกินเนาะ
กินสี่หาหน่วย
ได้
หาหน่วย เอามันบหวานนะ แกงมันปอมหวาน เอาพันมันไหว
อะไรเป็นยังไง